สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกับอาชิอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้เลยค่ะ เนื่องจากว่าวันนี้เนี่ยชีต้องมีไปงานวันเกิดของรุ่นพี่นะคะ ก็เลยอยากจะ create การแต่งหน้าในลุคไปงานง่ายๆเลยค่ะ ซึ่งวันนี้เนี่ยก็แบบไม่ติดขนตาด้วยนะขอบอกเลย แล้วก็เน้นสีปากให้แซ่บๆไปเลยเข้ากับชุดแบบนี้จะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ จึงกลับมาพบกับอาชีหน้าสดกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เนี่ยมาเริ่มต้นแต่งหน้ากันเลยดีกว่า ลง primer ก่อนนะคะ ซึ่งวันนี้ก็ใช้เป็น Laura Mercier นะคะ ตัวนี้ อย่าแปลกใจนะที่นิ้วของชีนะคะติดพลาสเตอร์เพราะว่าเมื่อกี้เนี้ยแกะคอนแทคเลนส์นะคะ แล้วก็เผลอไปบาดมือ แล้วก็หน้าของชีแอบตรงนี้แอบมีรอยช้ำนิดนึงเมื่อกี้นะคะ คือด้วยความหิวจัดอยากกินโดนัทมากนะคะ ออกไปซื้อข้างนอกแล้วก็รีบปิดประตูประตูกระแทกหน้านะคะ ดีดีมากๆ วันนี้นะคะชีขอข้ามการทาครีมกันแดดไปเลยเพราะว่าเป็นงานกลางคืนนะคะชีใช้ตัวนี้เลยค่ะเป็น Hello flawless นะคะ oxygen wow ของ Benefit นะคะ ซึ่งตัวนี้ก็มี เอส พี เอฟ อยู่ด้วยนะ ยี่สิบห้า จริงๆนะรองพื้นตัวนี้ชีใช้มาประมาณ สามสี่ ครั้งแล้วชีรู้สึกว่ามันค่อนข้างหนาสำหรับชีนะ คือมันไม่ใช่เป็นรองพื้นที่บางสักเท่าไหร่ อืมแต่ว่าก็ได้การปกปิดที่โอเคอยู่นะคะ ก็ใช้ Beauty Blender เหมือนกันค่ะ ขอโชว์นิดนึงนะคะ เพิ่งซักมาค่ะ เป็นอะไรที่แบบติดมากนะคะ ลงรองพื้นที่ต้องใช้ตัวนี้เป็นตัวช่วยอย่างแรง วันนี้นะคะชีถักผมอย่างนี้เมื่อยหัวมากเพราะชีต้องเอนอีกแล้วช่วงนี้ไม่ค่อยได้ทำ how to การทำผมเลยมีใครคิดถึงบ้างยกมือขึ้น <laughs> โอเคค่ะ จากนั้นนะคะก็มาลง Concealer กันเลยค่ะ ซึ่งวันนี้ใช้ของ Yves Saint Touche e'clat เหมือนเดิมเลยนะคะ นะคะยังออร่าพุ่งไม่พอค่ะชีขอใช้ไฮไลท์นะคะ ตัวนี้เป็นของ MTI นะคะ ใช้ตั้งแต่เริ่มแต่งหน้าตั้งแต่เริ่มเรียนแต่งหน้าตอนปีสองอ่ะจนตอนนี้ก็ยังใช้อยู่นะคะ เป็นอะไรที่ดีมาก ซึ่งจะใช้คู่กับแปรงของ Real Technique อย่างนี้เลยนะคะ ชีจะลงแบบบางๆพอนะคะ เพราะว่าหน้าชีแห้งถ้าเกิดลงเยอะมันจะเป็นคราบ มีไฮไลท์แล้วนะคะก็ต้องมี shading ค่ะ ซึ่งวันนี้ก็ใช้ของ Soleil tan de Chanel นะคะ ใช้กับแปรงอันนี้เนี่ยแหละ เพราะว่าจะได้ไม่เลอะมือขี้เกียจนะคะวันนี้ การลงผิวหน้าไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อมาก็มาลงแป้งฝุ่นเลยค่ะ ซึ่งวันนี้ใช้ของ Three นะคะ ตัวนี้ นะคะชีขอเอาแป้งพับที่แบบขาวกว่าตัวเรานะคะมาทาบริเวณช่วงคอนิดนึงไม่งั้นแบบมันจะโดดเพราะว่าชีเป็นคนที่แบบหน้าขาวกว่าคอจริงๆอะทำไงดี ก็มาเริ่มเขียนคิ้วกันเลยค่ะซึ่งวันนี้นะคะชีจะใช้ Archita Perfect Brow Waterproof นะคะแต่ว่าจะใช้สองสีผสมกันเลยนะเนื่องจากว่าอยากได้สีที่แบบเป็นสีกลางของสองสีนี้ช่วงนี้ใช้บ่อยมากแล้วรู้สึกว่าเออมันสวยดีนะคะก็เลย ชีจะใช้ตัวนี้ก่อนเลยนะคะเป็น NARS ค่ะตัวนี้เป็น Pro Prime Smudge Proof Eyeshadow Base นะคะ พวก Eye Primer นะคะชีแนะนำให้ลงทีละนิดดีกว่าเพราะว่าไม่งั้นมันจะเกลี่ยยากค่ะ นะคะชีก็จะใช้ตัวนี้เลยค่ะเป็น Archita Perfect Shadow นะคะเป็น Eyeshadow เนื้อแบบจิ้มจุ่มอย่างเงี้ยคือมันใช้งานค่อนข้างง่ายนะคะอันนี้เป็นสี Hazel นะคะเป็นสีแบบออกน้ำตาลทองนิดนึงนะคะจากนั้นนะคะที่จะทาบริเวณหางตานี้ วิธีการเกลี่ยง่ายมากใช้นิ้วของเราเนี่ยแหละค่ะมาทำอีกด้านหนึ่งเหมือนเดิมอย่างนี้นะคะ จะบอกว่าทาแค่นี้แล้วติดขนตาออกจากบ้านเลยก็ได้นะแต่ว่าด้วยความที่วันนี้ขอเยอะนิดนึงนะคะขอใช้เป็น Foil Finish Eyeshadow ของ Stilla ตัวนี้ค่ะเป็นสีน้ำตาลทองที่แต่งในลุคจัสมินสวยมากนะคะทาบริเวณกลางตาก็พอแล้วค่ะ จากนั้นนะคะชีขอมาเพิ่มบริเวณหัวตานิดนึงนะคะจะใช้เอ่ออายแชโดว์ของ โฟร์ ยู ทู นะคะสี ศูนย์สี่ Mellow ค่ะจะใช้สีนี้ ทาบริเวณหัวตานิดนึง จากนั้นนะคะชีขอเลยทาตามาบริเวณหัวตานิดนึง จะบอกว่าเทคนิคการแต่งตาให้สวยอะคือเราต้องใจเย็นนะอย่าแบบอย่ารีบร้อนมาก ก็มาใช้ Kohliner เลยค่ะอันนี้เป็นของ NARS นะคะซึ่งชีจะเขียนแบบ inliner เลยเพราะวันนี้ ขอมาเขียนหัวตาด้านล่างต่อเลยนะคะด้วย Cosluxe Auto Pencil Liner Trust Me Wink นะคะอันนี้แบบ จากนั้นนะคะก็ดัดขนตาแล้วก็ปัดมาสคาร่าเหมือนเดิมเลยค่ะ จากนั้นนะคะก็มาเขียน liner กันเลยค่ะซึ่งวันนี้ใช้ของ Cosluxe นะคะเนื่องจาก ต่อมามาปัดแก้มกันเลยดีกว่าค่ะซึ่งวันนี้ใช้ของเอ่อ The Face Shop นะคะอันนี้เป็นสี ศูนย์สี่ นะคะเป็นสีแบบออก coral coral นิดนึงซึ่งมันจะมีแบบเหมือนแบบความวาวในตัวชีไม่อยากใช้ไฮไลท์ให้มันเยอะแล้วนะวันนี้ก็เลยใช้ตัวนี้แทนอึช นะคะขอมาต่อด้วยการปัดแก้มของ Hourglass นะคะ ซึ่งอันนี้เป็นสี Radiant Magenta ค่ะ สีมันจะออกเป็นสีชมพูม่วงๆนิดนึงนะคะ ปัดบริเวณตรงนี้ ขอมา contour หน้ากันหน่อยค่ะ วันนี้เหอะของใหม่นะคะ ใช้เออ Charlotte Tilbury นะคะ ตัวนี้เป็น Filmstar ค่ะ ซึ่งจะทำการบรอนซ์หน้า คือใช้มือเนื่องจากว่าแปรงมันอยู่บนโต๊ะนะคะขี้เกียจหยิบค่ะ ไฮไลท์ ดังพุงดังพุง โห นะคะมาต่อกันที่อย่างสุดท้ายเลยนะคะ ก็คือการทาปากนั่นเองค่ะ ซึ่งวันนี้ใช้ของ Three นะคะ อันนี้ เพียงเท่านี้นะคะ ก็เสร็จแล้วเรียบร้อยค่ะ พร้อมจะไปปาร์ตี้แล้ว ก็ก่อนที่จะจากลากันไปวันนี้นะคะชีขอฝาก trick เล็กๆน้อยๆสำหรับการแต่งหน้าสักนิดนึงนะคะ การที่เราจะแต่งหน้าให้ดูสวยได้เนี่ยมันต้องมาจากแบบใจของเราก่อนใจเย็นๆนะคะ ค่อยๆแต่งไปอาจจะหาเพลงฟังระหว่างที่เราแต่งหน้า หรือว่าเปิดคลิปฟังชีพูดอย่างนี้ก็ได้นะคะ มันก็อาจจะทำให้การแต่งหน้าของเราเนี่ยมันสนุกมากยิ่งขึ้นนะคะสำหรับวันนี้เนี่ยชีก็ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามชมมาชีแล้วก็เอ่อถ้าเกิดมีอะไรก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้อย่างเต็มที่เหมือนเดิมเช่นกันค่ะ วันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย